ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่าน เย็นนี้อยู่กับผมนะครับมือใหม่หัดส่อง ผมนี่เงียบหยุดถ่ายคลิปไปประมาณวันหรือสองวันก็ไม่แน่ใจนะครับพี่ๆ เอฟ ซี <coughs> ก็ขออภัยนะมีเสมหะเล็กน้อย วันนี้นะครับ พอดีเมื่อหลายวันก่อน พ่อผมเขาลงคลิปหลวงพ่อทวดไปนะครับ ทีนี้ผมอยู่กรุงเทพแล้วผมไม่ได้เอาพระไปด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เลยบินตรงกลับมาที่พิจิตรเนี่ยกลับมาเอาพระที่ว่าพ่อเขาแบ่งไว้ให้นะ เพราะพอดีผมก็กะว่าจะไปที่กรุงเทพแล้วทีนี้ลืมเอาไปนะครับ เป็นพระชุดนี้นะ เป็นหลวงพ่อทวดนะครับ นี่เป็น พิมพ์เขาเรียกอะไรจอบหลวงพ่อทวดหลังเตารีดนะครับ เอฟ ซี โอ้โห พ่อผมไปเหมามาไม่รู้ว่าเขา ยังไงนะ เนี่ยผมเปิดไว้องค์ละ อ่า สองพันห้าร้อย บาทแล้วกันนะครับ เอฟ ซี เนี่ยผม ได้แบ่งมาจากพ่อก็ราคาแรงนะ ได้มาเป็นพันแหละนะครับ แบ่งมาจากพ่อผม ได้มาหลักพันนะครับ อ่าผมเปิด สองพันห้าร้อย บาทเนี่ย ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ เอฟ ซี พอผมไปเหมามานะ ชุดนี้อย่างที่บอกนะครับ ผมไม่ได้เอากล้องขยายมาด้วยเนี่ย อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ บางบางมุม ก็ต้องขออภัย เอานี้ส่องกันแบบไม่มีกล้องแล้วกัน อ่า มือใหม่หัดส่องจริงๆเลยนะครับ วันนี้ สวยคมมากนะครับ พี่พี เอฟ ซี พ่อผมเขาไปเหมามาจากพิโลกนะ นี่ชุดนี้นะครับ รอยตะไบนี่โอ้โหโบราณนะ พวกคราบดินคราบอะไรนี่อย่างกับแบบ เป็นกรุตอนนั้นเลยนะ เนี่ยพวกคราบดินเนี่ย แล้วเป็นที่สำคัญนะผมดูเนี่ยเป็นดินเดียวกันหมดเลยนะพี่พี เอฟ ซี อย่างองค์เนี้ยเนื้อเขาจะแก่แก่ทองแดงมากนะครับพี่พี เอฟ ซี ดูดิ เนื้อแบบแก่โลหะแก่ทองแดงนะครับ องค์นี้แก่มาก ส่วนองค์นี้อ่า ผิวเขาจะยังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็เป็นกรุเดียวกันนะครับพี่พี เอฟ ซี โอ้โห เอฟ ซี ดูดินนะครับ ไม่รู้ว่าแสงไฟจะชัดหรือเปล่านะครับ เนี่ยผมเปิดหลวงพ่อทวดผมเปิดไว้องค์ละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ จริงๆพ่อผมบอกว่าให้มาเปิดสัก สามพันห้าร้อย นะครับ แต่วันนี้เอาไม่เยอะนะครับ นี่พอได้นิดหน่อยนะครับ เพราะเพราะว่าเห็นพ่อบอกว่าให้ เอฟ ซี มาดูที่ช่องผมนะ ก็ต้องขอประทานอภัยนะ ถ้าผมลงช้าเกินไปนะครับ นี่ผมของดีก็หายากหน่อยนะครับ เอฟ ซี เป็นตะไบทำมันเขาเรียกว่าอะไรตะไบ เดิมๆนะครับ นี่พวกรอยตะไบไม่ใช่ตะไบใหม่นะครับ เป็นรูปหล่อโบราณของแท้เลยนะองค์นี้ ต่อมาเป็นองค์นี้ก็จะแก่ทองเหลืองหน่อยนะครับ โอ้โหแต่โดยรวมแล้วสวยคมทุกองค์นะครับ สวยคมทุกองค์เลย เนื้อนี่ limited สุดๆนะอยู่ที่อยู่ที่ผมเนี่ย ที่พ่อน่าจะหมดไปแล้วนะครับ อ่าแบ่งมาจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านใดชอบนะครับติดตามคุณพ่ออยู่ก็เผื่อมาเจอคลิปนี้นะครับนี่อันนี้ก็ชุดนี้แบ่งมาจากคุณพ่อเลยนะเป็นชุดที่เหมาไปชุดเดียวกันนะครับ โอ้โหเข้าตำราหลวงปู่ทวดทุกจุดเลยนะครับสวยคมแบบนี้ท่านใดชอบถูกใจนะครับองค์ไหนสามารถทักมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หกนะครับสามองค์นี้ส่วนชุดต่อมาก็จะเป็นของ เก่าเก็บบ้างแล้วกันนะครับพี่ พี เอฟ ซี โอ้โหดูความขี้ยุงดูความอันนี้นะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ ผมว่าดูเก่าดูชอบนะ เอฟ ซี ลองดูตะไบดิ โอ้โห เป็นจานมือนะครับจานมือจานเดิมๆคราบคราบจุดดำๆเนี่ยเป็นคราบขี้ยุงนะเป็นคราบผิวหิ้งผิวอะไรของเขาอะนะครับ มี ท่านใดชื่นชอบถูกใจนะครับหลวงพ่อเดิม เอฟ ซี ลองดูความเป็นตะไบธรรมชาตินะโอ้โห เนื้อหาโคตรแจ่ม ถูกใจทักมาได้นะผมอยากจะเอากล้องซูมให้ดู อ่าไม่รู้ว่าจะชัดหรือเปล่า เอฟ ซี ดูตะไบดิ โอ้โห โคตรชัดเลยนะครับ นี่หลวงพ่อเดิมนะครับ ไม่แน่ใจว่าพิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะ นะครับ ถูกใจก็ทักมาได้นะต่อมาองค์นี้จะเป็น หลวงพ่อเงินนะครับเป็นวัดห้วยเขตนะครับ วันนั้นที่ลงไปตอนที่อยู่กรุงเทพก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งและนี่ก็เหลืออีกพิมพ์หนึ่งอยู่ที่บ้านนะครับโอ้โหของเก่าจริงนะองค์นี้ดู เอฟ ซี ดูอยากใช้ดูอะไรผิวนี่ผมเก็บไว้บนหิ้งด้วยนะครับอย่างที่บอก ออกพายเอ้เขาเรียกว่าออกอะไรพายเงินเนื้อขันลงหินอะไรประมาณนี้ เอฟ ซี เนื้อแตกเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับ แตกเป็นเกล็ดกระดี่จริงๆนะครับองค์นี้ อ่าถูกใจนะครับงดงามมากองค์นี้นะครับ ถูกใจองค์ไหนทักมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หกนะครับสวยทุกองค์นะครับวันนี้ที่มาลงโชว์ คัดมาให้แล้วนะครับ มาองค์นี้ก็อยู่ที่บ้านนะผมก็หยิบหยิบมาใส่ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นชุดสมเด็จที่ว่า เคยเปิดไว้นานแล้วนะครับอันนี้เปิดไว้องค์ละ สองพันบาทแล้วกันนะครับ พี่ พี เอฟ ซี พระสมเด็จองค์นี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นปกโพนะครับ เอฟ ซี เนี่ยผมคิดว่าเป็นปกโพนะ ก็เก่าสวยนะครับ เก่าสวยทุกองค์ของผมนะ อ่า เนื้อนี่ ชัดเจนนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูก่อน เนี่ยผมดูมันปกโพเลย ท่านใดถูกใจชื่นชอบนะครับ โทรมาสอบถามได้อ่าวันนี้พี่สมเด็จจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าคลิปนั้นที่เอาสมเด็จคะแนนกับ พิมพ์ฐานแซมมาลงไป เอฟ ซี ปิดไปหมดเลยนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอย่างองค์นี้ ผมได้มาคู่กันนะผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียก พิมพ์ เจ ดี พิมพ์เดียวกันหรือเปล่านะครับคู่นี้ นะ คิดว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ เอฟ ซี แต่ว่าเนื้อเขาก็จะ เออเนื้อเขาก็ใกล้เคียงกันนะได้มานานแล้วนะครับ คู่นี้ผมเปิดเนี่ยไว้องค์ละ สองพัน บาท จริงๆก็ได้มาราคาก็เกินแล้วนะ แต่ขายองค์อื่นไปผมว่าหลุดทุนแล้วนะครับ ก็พอมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้หน่อย เดี๋ยวส่องให้ดูก่อนแล้วกันนะครับเผื่อ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบนะ เนื้อผงพุทธคุณนะครับ มีมวลสารดีนะครับ แต่ละองค์นี้ผมคัดสรรมาให้แล้วนะครับ เนื้อหา อย่างที่บอกว่าพระสมเด็จผม อาจจะดูพิมพ์แยกพิมพ์ไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าพวกเรื่องเนื้อหาผมไม่เอาของกิ๊กก๊อกมาให้ดูแน่นอนนะครับ นี่ก็ของดีนะครับ คัดมาให้แล้ว สวยคมทุกอนูนะครับ น่าจะเรียกว่าพิมพ์ไม่พิมพ์ใหญ่ก็พิมพ์เจดีเพราะพิมพ์เขาผมดูใกล้เคียงกันเพราะพิมพ์ใหญ่ขนาดนี้ผมก็เคยเจออ่า องค์นี้จะเป็นที่ว่าหลังเขาจะเป็นเหมือน ปั๊มตายางนะ ผมเห็นเขาเปิดขายกันโคตรแพงเลย ผมก็ไม่รู้จะลงเท่าไหร่ดี ผมก็เปิด สองพัน แล้วกันนะครับ เนี่ยเขาเป็นเหมือนเป็นตาปั๊มตายางหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห โอ้โหเนื้อเขาแบบก่อนแตกเลย ถ้าถูกใจก็ทักมาได้นะครับ อ่าไม่รู้ว่ามีท่านใดดูแล้วถูกใจชื่นชอบหรือเปล่านะครับ องค์นี้ก็ปั๊มหนาๆเลยนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อยากจะส่องให้ดูเนื้อจริงๆนะ เอฟ ซี แต่ว่ากล้องมันไม่ชัดเจน อันนี้ก็ส่วนหัว เอ้ยเขาเรียกว่าส่วน ใบหน้าแล้วกันนะ นะครับ โคตรสวยเลยนะ โคตรเก่าเลยองค์นี้นะครับ ถูกใจก็ทักมาได้นะครับ ต่อมาอันนี้จะเป็นบ่วงพิรอด ผมจำไม่ได้แล้วว่าหลวงพ่ออะไรนะครับ เนื้อหาเก่าโดนใจอีกหนึ่งองค์อ่าวันนี้ใส่เครื่องราง ผมมีมาให้ดูถึงสองชิ้นด้วยกันนะครับ เก่านะครับ ชิ้นนี้เปิดไว้อ่า สี่พัน บาทนะครับ เก่าเครื่องรางท่านใดจะตีไปที่ไหนก็ได้นะเนี่ยรักเก่ารักแดง รักแท้นั่นคืออะไรก็คือชิ้นนี้นะครับ บ่วงพิรอดเก่า อ่า ผมว่า ไม่แน่ใจว่าที่ไหนผมลืมที่นะครับ ต้องขอประทานอภัย นี่เคยถ่ายรูปสตูด้วยแต่ว่าทำหายไปแล้วนะครับ ต่อมาเป็นนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เป็นเหรียญไม่แน่ใจว่าเป็นปีอะไรนะ ดูคมดีนะครับ เส้นหน้าผากก็ชัดด้วยอ่า คมคมนะครับหนังสือไม่บวม ถูกใจก็ทักมาได้นะครับ เหรียญนี้เปิดไว้อ่า สองพันห้าร้อย นะครับ ขอบนี่น่าจะขอบเลื่อยมั้งเนี่ย นะครับ หรือจะเป็นขอบปั๊มผมก็ไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าเขาเป็น ปีอะไรนะครับ แต่ดูโดยรวมแล้วผมก็ค่อนข้างชอบอยู่ เป็นเป็นเจาะรูเจาะเดียวด้วยนะครับไม่ใช่แบบ ถอดมาแล้วมาเจาะนะครับ ก็องค์นี้น่ารักนะครับเปิดไว้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับท่านใดถูกใจทักมาได้เลยอ่าแสงไฟวันนี้อาจจะไม่พร้อมนะครับอาจจะดูมืดๆอึมครึมหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรผมชอบนะแสงอย่างนี้นะดูพระเออดู รายละเอียดพระชัดเจนดี องค์นี้จะเป็นเต่านะครับหลวงพ่อเงิน โหแตกเป็นใยบัวเลยนะครับ เอฟ ซี ดูเนื้อดิ โอ้โหแท้ดูง่ายเลยนะครับแบบนี้เปิดไว้ สามพัน บาทนะครับ เปิดไว้ สามพัน บาท ถูกใจทักมาได้นะครับเต่าตัวนี้เปิดไว้ สามพัน บาทนะครับ อ่าของเก่าของดีนะครับเอาไว้ให้ เอฟ ซี ใช้ นะครับเต่าเงินเต่า ทองนะครับเต่าเรือนนะครับพญาเต่าเรือนของหลวงพ่อเงินต่อมาองค์สุดท้ายนี่ก็ชิ้นสุดท้ายจะเป็น ตะกรุดหนังเสือนะครับ หลวงพ่ออะไรผมไม่แน่ใจนะ ตะกรุดหนังเสือเก่าไม่รู้ที่แล้วกันนะครับ ถูกใจในเนื้อหาทักมาได้เลยนะครับ ตะกรุดหนังเสือเดี๋ยวซูมให้ดูก่อน น่าจะลงรักปิดทองนะครับ นี่หนังเสือจริงๆนะ เอฟ ซี เปิดไว้เท่าไหร่ดีเอาเปิด สามพัน แล้วกันนะครับชอบเท่าไหร่ก็ต่อรองราคาได้ดอกนี้เก็บไว้นานแล้วนะครับอยู่ที่ผมเนี่ย ถูกใจก็ทักมาได้นะครับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนแล้วกันนะครับมากันสั้นๆสิบนาทีอ่า ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะครับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ